เอ็ม ที เอส Capital เปลี่ยนคะแนนของคุณให้เป็นทองจริง กับโปรโมชั่นสุดพิเศษ Go Trader เทรดแหลกแจกทอง สองพันยี่สิบสอง ง่ายๆ เพียงสะสมคะแนนครบจากการเทรดทั้งในและต่างประเทศ รับทองจริง แลกทองได้ไม่อั้น ตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมโทร ศูนย์สอง เจ็ดเจ็ดศูนย์ เจ็ดเจ็ดเก้าเก้า
สวัสดีท่านนักลงทุนทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Smart Gold by MTS Gold นะครับ รายการที่ท่านจะได้รับทราบมุมมองแนวโน้มราคาทองคำจากนักวิเคราะห์ของ เอ็ม ที เอส นะครับ ในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ ราคาทองคำก็ค่อนข้างที่จะแกว่งตัวอยู่ในกรอบนะครับ บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ จนถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ เหรียญนะครับ ก่อนที่ในช่วง ปลายสัปดาห์นะครับ ช่วงตลาดของวันศุกร์นะครับ ราคาก็มีการขยับลงมาเทสกรอบแนวรับบริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ เหรียญนะครับ ในขณะที่ค่าเงินดอลลาร์เองภาพรวมก็ถือว่ายังอยู่ในทิศทางของการแข็งค่านะครับ โดยสามารถปิดตลาดยืนเหนือบริเวณ หนึ่งร้อยหนึ่ง จุดได้นะครับ แล้วอย่างนี้ทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้จะยังคงขยับลงต่ำกว่านี้หรือไม่นะครับ ขณะนี้เราอยู่กับท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริแล้วครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
สวัสดีครับท่านนักลงทุนในทองคำผ่าน MTS GOLD แม่ทองสุขครับ ก็เป็นวันจันทร์ที่ ยี่สิบห้า เมษายนนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เมษายนนี้อาทิตย์ที่แล้วที่ผ่านมาเนี่ย กลายเป็นช่วงที่ราคาทองคำปรับตัวลดลงต่อเนื่อง ลดลงค่อนข้างเยอะประมาณ ห้าสิบ เหรียญ จากข่าวการที่ประธานเฟดนายเจอโรม โพเวลส์ ออกมาแสดงความคิดเห็นว่า เฟดจะดำเนินนโยบายที่เข้มงวดทางการเงิน ก็เรียกว่า จริงๆตลาดรับรู้แล้วแต่พอเฟดมาย้ำอีกทีหนึ่งก็ ยังมีผลนะครับทำให้ มีแรงเทขายในตลาดทองคำต่อเนื่อง ทองคำก็หลุดลงมาจากระดับ ที่ขึ้นไปแตะบริเวณ สองพัน ลงมาทดสอบแนวรับ ระยะกลางที่บริเวณ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบ แนวรับระยะใกล้เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ ก็ทะลุไปแล้ว ตอนนี้ทดสอบแนวรับระยะกลางซึ่งก็เริ่มทะลุลงมาอีก ก็หมายความว่า ทองคำในเชิงเทคนิคนั้น เข้าสู่แนวโน้มทิศทางขาลง ในระยะสั้น กับในระยะกลาง ระยะยาวของทองคำเนี่ย ราคายังยืนอยู่เหนือเส้นค่าเฉลี่ยระยะยาว อยู่ ยังไม่ถือว่าระยะยาวเป็นขาลงจนกว่า ราคาจะหลุด หนึ่งพันเก้าร้อย เอ่อ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ลงมา ดังนั้นถ้าราคาหลุด หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ขออภัย หนึ่งพันเก้า หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ ครับ ก็จะทำให้ระยะยาวก็เป็นขาลง ซึ่ง ถ้าระยะยาวหลุดตรงนั้นลงมาเนี่ย โอกาสที่ทองจะลงลึก ก็มีสูงครับ ฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังกันนิดหนึ่ง ซึ่งเดิมทีผมก็คิดว่ามันไม่น่าจะลงมาเพราะว่าข่าวมันรับไปแล้ว อย่างไรก็ดีไอ้สภาพที่จะลงเนี่ย ผมยังเชื่อว่าอาทิตย์นี้ยังเป็นอาทิตย์ที่จะกดดัน ทิศทางราคาทองคำ ที่จะให้ลงต่อได้ เพราะว่าเป็นอาทิตย์ ก่อนที่จะประชุมเฟด เฟดเนี่ยจะประชุมวันที่ สาม สี่ พฤษภาคม แล้วก็แถลงการลดดอกเบี้ยวันที่สี่ ผมว่าทุกอย่างเนี่ยเฟดเขาส่งสัญญาณมาเรียบร้อยหมดแล้ว ตลาดน่าจะรับรู้หมดแล้ว แต่ก็เรียกว่า ตลาดตลาดเองก็ทยอยลงมาต่อเนื่อง ถึงแม้จะรับรู้ข่าวนะครับ นั่นก็หมายความว่า ราคายังมีโอกาสลงต่อ ก็ ขอย้ำให้นักลงทุน ระมัดระวังแล้วก็แนวโน้มขาลงขอให้ ปรับตัวระมัดระวังนะครับ โชคดีและสวัสดีครับ
ขอบคุณท่านนายแพทย์กฤชรัตน์ หิรัญยศิริมากนะครับ ก็รับทราบแนวโน้มทิศทางราคาทองคำในสัปดาห์นี้กันไปแล้วนะครับ เราจะกลับมาพบกันอีกครั้งได้ใหม่กับรายการ Smart Gold by MTS Gold นะครับ ได้ในวันอังคารหน้านะครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ